สวัสดีครับ ผมชัชวาล ชัยบุตรผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางนะครับ วันนี้อยากจะมาเชิญชวนนะครับ ทุกท่านเนี่ยครับได้ร่วมทำบุญทำกุศลกันนะครับในเรื่องของการประมูลเลขสวยนะครับของสำนักงานขนส่งจังหวัดลำปางนะครับ ปีนี้หมวดนะครับก็คือกอไก่ลอลิงนะครับเกื้อกูลมั่งมี ลาภทวีเพิ่มพูนนะครับ ซึ่ง ทางสำนักงานขนส่งจังหวัดลำปางนะครับ ก็จะได้มีการจัดให้มีการประมูลผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ ช่องทาง www ทะเบียนรถ .com นะครับท่านจะได้นะครับเลขที่ท่านต้องการนะครับ เลขสวยๆนะครับ แล้วก็ครับยังได้ทำบุญทำกุศลนะครับ ให้กับพี่น้องนะครับที่ประสบปัญหาในเรื่องของอุบัติเหตุหรือ เรื่องต่างๆนะครับ ซึ่งจะได้เข้าสู่กองทุนแล้วก็ใช้ในกิจกรรมต่างๆ เพื่อสาธารณกุศลครับ ขณะนี้เราเปิดประมูลนะครับในเลขต่างๆเนี่ยนะครับ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับ แล้วก็จะมีการปิดประมูลเลขทะเบียนนะครับ ตั้งแต่วันเสาร์ที่ 23 ธันวาคม 2566 นะครับ ทั้งหมด 301 เลขหมายนะครับ ก็จะค่อยๆปิดไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อมีผู้ประมูลได้ครบถ้วนครับ